เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดดีเมแด่ท่านสาธุชนพุทธมามกะทุกท่าน ที่เข้ามาอยู่ในช่องสมบูรณ์ชะแนลสมบูรณ์บรรยายธรรม ให้ท่านทั้งหลายกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดใจติดตามให้สมบูรณ์ชะแนลและกดกระดิ่งเตือนเพื่อจะได้ทำคลิป ใหม่ดีๆ ต่อไป อันนี้ก็เข้ามาอยู่ใน ธรรมบรรยายเช่นเดิม ยกเป็นบุคลาอธิษฐาน แด่สาธุชนพุทธมามกะพอได้เข้าใจได้เรียนรู้ไปในธรรมบรรยายแต่ละขั้นตอนต่างๆนั้น บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงถึงคัมภีร์เถรีคาถา เถรีคาถาว่าด้วยเรื่องของ นางคุตราเถรี นางคุตตาเถรีนี่ เรื่องวิชยาเถรีอีกองค์หนึ่ง แต่จะกล่าวในเรื่องนางคุตตาเถรีสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ พุทธศาสนาและ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดไปชั่วกาลนาน ในเรื่องของนางคุตตาเถรีนี่ นางได้มาเกิดในตระกูลของพราหมณ์มหาศาล ที่กรุงสาวัตถีมีพระนามว่าคุตตา นามว่าคุตตาเวลาเจริญเติบโต ก็เกียดชังการอยู่เป็นฆราวาส ด้วยอำนาจ กุศลที่กระทำมา จึงขออนุญาตต่อมารดาบิดา แล้วไปบวชอยู่ใน สำนักของพระ มหาประชาบดีโคตมี เจริญวิปัสสนา ไปเนืองๆ แต่จิตของนาง ซึ่งเคยเล่นไปในอารมณ์ภายนอกมานานแล้ว ก็ไม่แน่วแน่อยู่ในวิปัสสนา องค์พระศาสดาทรงแลเห็น ก็ทรงเปล่งพระรัศมีไป จากภายในพระคันธกุฎีแสดงพระองค์ให้ปรากฏ เหมือนกับไปประทับนั่งอยู่ ในอากาศข้างหน้าของนางคุตตาภิกษุณี แล้วก็ทรงสั่งสอนว่า คุตตาเอ๋ย เธอได้ละหมู่ญาติและทรัพย์สมบัติอันเป็นที่รัก ออกมาบรรพชาเพื่อประโยชน์อันใด เธอจงทำให้ได้ประโยชน์อันนั้นเถิด อย่าตกอยู่ในอำนาจแห่งจิต บุคคลทั้งหลายผู้ถูกจิต ล่อลวงแล้ว ผู้ยินดีอยู่ใน วิสัยแห่งมาร ย่อมเวียนว่ายตายเกิดอยู่นับชาติไม่ได้ เธอจงละเครื่องเกาะเกี่ยว คือกามฉันทะพยาบาท กามฉันทะ กามฉันทะพยาบาทสักกายทิฏฐิวิกิกิจฉา ลีลพจน์ปามาเสีย เมื่อเธอละได้แล้ว เธอจะ ไม่กลับมาในโลกนี้อีก เธอจงละเครื่องเกาะเกี่ยว หรือราคะมานะ อวิชชา อุทธัจจะเสีย เธอก็จะสิ้นทุกข์ได้ เธอจงทำความเวียน เกิดเวียนตาย ทำการเวียนเกิดเวียนตายไปให้สิ้น จงรอบรู้ความเกิดอีก จงรอบรู้ความเกิดอีก จงหมดความต้องการในอัตภาพนี้ ก็จะสงบอยู่ได้ดังนี้ เมื่อจบถ้อยคำเหล่านี้ลง นางคุตตาเถรีก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา แล้วได้กล่าวถ้อยคำเหล่านี้ขึ้น อีก เพราะฉะนั้น ถ้อยคำเหล่านี้จึงจัดว่าเป็นคาถาของนางคุตตาเถรี สิ้นเรื่องของนางคุตตาเถรี พระพุทธเจ้า พระพุทธโอวาทที่ทรงสั่งสอนนางคุตตาเถรีนี้มีคำอธิบาย ผู้บรรพชาเพื่อต้องการมรรคผลนิพพานนั้น ไม่ควรตกอยู่ในอำนาจจิตที่ลามก เพราะ พวกที่ตกอยู่ในอำนาจแห่งจิตที่ลามกชื่อว่า ยินดีในอำนาจแห่งมาร คือยินดีอยู่ในอำนาจ แห่งของกิเลส เพื่อยินดีในอำนาจแห่งกิเลสแล้วก็ต้องไม่สำเร็จมรรคผลนิพพาน เมื่อ ยังไม่สำเร็จมรรคผลนิพพานอยู่ตราบใด ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตราบนั้น การเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่น เป็นการ ได้ประสบทุกข์ ไม่รู้แล้วไม่รู้ลืม เพราะว่า ผู้ที่เกิดมาแล้ว ต้องได้ประสบทุกข์ทั้งนั้น ไม่ว่าเกิดเป็นอะไร ต้องได้ประสบทุกข์ ต้องประสบทุกข์ทั้งนั้น ยิ่งเกิดเป็นสัตว์นรก ก็ยิ่งทุกข์มากกว่าเกิดเป็นเปรต พวกที่เกิดเป็นเปรต ยิ่งทุกข์มากกว่า เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พวกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ทุกข์มากกว่าเกิดเป็นมนุษย์ สัตว์นรก คือมนุษย์นักโทษ เกิดเป็นมนุษย์นักโทษ ก็เป็นทุกข์มาก เกิดเป็นทุกข์มากกว่าเกิดเป็นมนุษย์เปรต คือมนุษย์ ที่อดอยาก เที่ยวหาขอทานเขากิน เกิดเป็นมนุษย์เปรต ก็เป็นทุกข์มากกว่าเกิดเป็นมนุษย์เดรัจฉาน คือเป็นมนุษย์ที่เกิดเป็นคนป่า คนดอย ไม่มีเครื่องนุ่งห่ม กินอยู่เพียงพอเพียง มีแต่เพียงข้าเนื้อเบื่อปลากิน มีแต่เพียงฉกชิง วิ่งราวเขากิน เกิดเป็นมนุษย์เดรัจฉาน ก็ยังเป็นทุกข์มากกว่ามนุษย์แท้ คือมนุษย์ที่มีกินมีอยู่พอเพียง ซึ่งได้แก่มนุษย์ที่มีเคหสถานบ้านเรือน ข้าวของเงินทอง อันจำแนกแจกออกเป็นมนุษย์ชาวไร่ชาวนาพ่อค้า ทำราชการ สมณพราหมณ์มนุษย์ที่เป็นชาวไร่ชาวนา ก็ยังลำบากกว่ามนุษย์ที่ค้าขาย ถึงมนุษย์ที่ค้าขายก็ยังลำบากกว่ามนุษย์ที่เป็นข้าราชการ มนุษย์ข้าราชการ ก็ยังลำบากกว่ามนุษย์ที่เป็นสมณพราหมณ์ มนุษย์ที่เป็นสมณพราหมณ์ ก็ยังลำบากกว่าเทวดา เทวดานั่นก็ยัง สูงต่ำ กว่ากันเป็นชั้นๆ ชั้นต่ำที่สุดก็คือภูมิมาเทวดา ที่มีวิมานอยู่ตามภาคพื้น สูงขึ้นไปอีกหน่อยก็คือลูกขาเทวดาและวัตถุเทวดา คือเทวดาที่มีวิมานอยู่ตามต้นไม้ และ ที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือน สูงขึ้นไปอีกหน่อยก็คืออากาศเทวดา ชั้นจาตุมหาราชิกา ที่สูงขึ้นไปกว่านั้น ก็ได้แก่เทวดาชั้นดาวดึงส์และยามาดุสิต นิมมานรตีปรนิมมิตวสวัตตี ซึ่งรวมเรียกว่าเทวดา ชั้นกามาวจรทั้งหก สูงขึ้นไปกว่านั้นอีกก็ได้แก่พรหมทั้ง20ชั้น ต่อนนั้นไป เป็นอันว่า ไม่มีอะไรอีกรวมความว่าสัตว์นรกในโลกนี้ เมื่อ ว่าโดยทิฏฐิแล้ว ก็มีอยู่6จำพวก คือ จำพวกนรกจำพวกเปรต จำพวกดิรัจฉาน จำพวกมนุษย์ จำพวกเทวดา ทั้ง5ชั้นจำพวกนี้ทั้ง5จำพวกนี้ ล้วนแต่เป็น ทุกข์ทั้งนั้น ล้วนแต่ ว่าทุกข์มากน้อย กว่ากันตามลำดับชั้นกันขึ้นไป ทุกข์ที่มีประจำตัวโลกทั้งสิ้นนั่น ก็ได้แก่ทุกข์ ทุกเกิดทุกตาย ทุกเกิดทุกตายสำหรับทุกคนมนุษย์ที่ใหญ่ๆนั่นก็ได้แก่ทุกเกิด ทุกแก่ ทุก ตาย ทุกเก็บทุกป่วย โศกเศร้าเสียใจ ทุกพิไรรำพัน ทุกกายทุกใจ ทุกคับอกคับใจ ทุกประจวบกับของไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พอใจ ทุกพัดพรากจากของรักของ ที่รักของที่พอใจ ทุกไม่สมหวัง เมื่อรวมทุกทั้งสิ้นลงก็คงเป็นทุกข์ในขันธ์ห้า ไม่ว่ามนุษย์ชนิดใด ย่อมเป็นทุกข์ด้วยกัน ร่วมเป็นทุกข์ด้วยขันธ์ห้าทั้งนั้น คือเป็นทุกข์ด้วยร่างกายจิตใจของตนและคนอื่นทั้งนั้น นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย เกิดมาอะไรก็ต้องเป็นความทุกข์ความทุกข์ ท่านทั้งหลายจงอย่าได้ มัวประมาท กระทำความดีให้ เป็นนิสัย เป็นวิถีทางช่องทางที่จะนำเราให้ไปสู่ นิพพานภายข้างหน้า เราควรสะสมเอาซึ่งบุญสุกุศลเอาไว้ที่ละเล็กละน้อย เหมือนกับน้ำหยด ลงมาสู่ภาชนะ หยดลงมาทีละน้อยทีละน้อย หยด ไปเรื่อยๆ มันก็จะเต็มภาชนะที่อันเราเอารองไว้นั่น การที่เราทั้งบุญทั้งกุศลเหมือนกัน เราก็ควรสร้างไปทีละเล็กละน้อยสะสมออกไปเรื่อยๆ ชาตินี้ชาตินี้ชาตินี้ชาตินั่นไปเรื่อยๆ จนถึง ชาติที่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสโปรดเรา เราก็จะได้สิ้นทุกข์เข้าถึงนิพพานต่อไป วันนี้ก็สมควรแก่เวลาที่สาธุชนทั้งหลายเอ่ย อาตมาที่นำมาบรรยายให้ท่านสาธุชนได้ฟังวันนี้ ก็สมควรแก่เวลาหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจไม่มากก็น้อย วันนี้ก็ขอให้ท่าน จง มีความสุขความเจริญ ไปตลอดกาลนาน สมควรแก่เวลาขอสวัสดีเจริญพร